Hi everyone ตอนนี้นั่งอยู่อ่างนะ <laughs> ก็คือนั่งอยู่อ่างแล้วแหละ วันนี้จะพูดเรื่อง มีไฝในที่ลับเธอ คือเราอะไปหาข้อมูลมา ก็คือเขาบอกว่าคนอะที่มีไฝในที่ลับนะ ก็คือเป็นคนที่กินผัวเหรอ แบบเขาเรียกว่าแบบแฟนที่แบบเราคบจะอายุสั้น หรือถ้าเป็นคนดวงแข็งหน่อย ก็จะแค่แบบเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักสักเท่าไหร่ เออ อาจจะจริงๆนะ ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักเลย ก็เลยรู้สึกว่าคำว่ากินผัวเนี่ย มันอยู่ที่คนด้วยนะ แล้วมันอยู่ที่การกระทำของเราด้วยว่า เฮ้ย เราก็ต้องรู้จัก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปฏิบัติตัวให้ดี นั่นนี่ให้ดี จริงๆความต้องการทุกคนมันก็มีความต้องการหมดแหละ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ไฝในที่ลับเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ที่เดียวใช่ปะล่ะ มันก็จะมีผู้ชายก็จะมีไฝอยู่ตรงที่ลับเหมือนกัน ผู้หญิงก็มีบางคนก็จะมี แล้วก็มีไฝอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ามีไฝ จริงๆอ่ะ เรามีไฝที่ริมฝีปากขวาด้านบน เขาบอกว่าเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในการพูด เออ เขาเรียกว่าไง มีวาสนาอะไรเงี้ย แต่แม่บอกว่า เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย แบบมีขี้แมงวันอยู่บนปากอะ จะเป็นนางร้ายไหมอะไรปกติในหนังไทยอะสมัยก่อน นางร้ายแม่งต้องมีขี้แมงวัน <laughs> แม่ก็เลยบอกให้ไปเอาออก เราก็เลยไปจี้ออกอะ เออ จี้แบบจี้เลเซอร์ออกอะ เออ เขาบอกว่า เฮ้ย มันเป็นแบบ เป็น เป็นขี้แมงวันที่ดีสำหรับปากอะนะ แต่ก็ต้องระวังการพูดด้วยปากตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาบอกว่าเป็นคนที่แบบ เอ่อ ช่างพูด เราเป็นคนพูดเก่งนะ พูดเก่งมาก เก่ง มีเรื่องให้เล่าหลายเรื่องมากแบบ เรื่องนั่นเรื่องนี้ประสบการณ์ชีวิตนั่นนี่นี่นี่ เรื่องเยอะ เราเป็นคนพูดเยอะ เยอะจนน่ารำคาญนะจริงๆ ถ้าได้พูดนะ ถ้าสนิทกันเนี่ยคือ เราเป็นคนที่พูดเยอะมาก ถามเพื่อนเราได้ เพื่อนเราบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบพูดแล้วมีการแบบ เขาเรียกว่าไง มี มีอารมณ์ในการ เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีการพูดที่ดี มีแบบ เขาเรียกว่ามี action มีอะไรนั่นนี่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 อะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อนมันก็จะบอกว่า เฮ้ย เราเป็นคนพูดเก่งมาก แล้วมี มี มีความแบบดึงดูดน่าสนใจในการพูดใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบว่า เฮ้ย เราก็เป็นคนที่แบบพูดกับเพศตรงข้ามแล้วแบบดึงดูดมาก ไม่ใช่แม้แต่เพศตรงข้ามนะ เวลาเรา เราเคยไปเที่ยวสมัยเรียนมหาลัย แม้แต่ผู้หญิงยังขอเราเป็นแฟนวันนั้นอ่ะ เออ ผู้หญิงแบบ <laughs> ยังแบบขอเป็นแฟนเราคือวันนึงได้ไหม นั่นนี่นี่นี่แบบ เขาก็ออกจะเป็นแนวทอมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบอาจจะชอบผู้หญิงอะไรเงี้ย เขาขอเป็นแฟนวันนึงได้ป่ะอะไรเงี้ย เออ เออ ขนาดผู้หญิงยังขอเราเป็นแฟน <laughs> เราได้ขำมากเลยอ่ะ เออ จริงๆ แล้ว ถามว่าคนที่ฟังเอาอะเรื่องไฝ ขี้แมงวัน หรืออะไรที่แบบกับน้องสาวอะคือบริเวณน้องสาวก็จะเป็นแบบดอกบัวใช่ป่ะ ก็น้องสาวก็จะมีตั้งแต่ข้างๆตรงกีบตรงคริสตัลลิสอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนว่าคนจะมีมากหรือจะมี น้อยเออมีน้อย <laughs> มีน้อยมีน้อยมีน้อยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราโทรไปถามแม่เออถามว่าเฮ้ยแม่ อยากรู้อะว่าแม่มีไหมเออโทรไปถามแม่อย่างเงี้ยแหละอยากรู้ว่าแม่มีไหมอะแม่บอกว่าแม่ก็มีแม่บอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์เป็นกรรมพันธุ์ยังไงฮะแล้วเราก็เลยถามแม่ว่าแล้วแม่มีเยอะไหมก็ไม่ไม่กี่แบบแบบหนึ่งถึงสองอะไรเงี้ยแต่ทำไมของเรามันเยอะจังเลยอ่ะเยอะแบบเป็นสิบอ่ะเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันก็เหมือนฝ้าที่กะอยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบมันก็เป็นเม็ดสีเมลานินหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่วะ <laughs> อะไรเงี้ยเออแล้วแต่แม่บอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ลองไปสังเกตตัวเองนะใครที่มีไฝที่รับว่าพ่อหรือแม่มีขี้แมงวันไหมลองถามดูนะหรือว่าแบบ ตระกูลเขามีไหมเพราะว่ามันเป็นยีนอย่างหนึ่งมั้งอาจจะแบบพ่อกับแม่พ่อพ่อไม่มีแม่มีแต่ว่าลูกอาจจะมีแบบนิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเราแบบแม่เราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ทำไมเรามีเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เราอ่ะเคยเห็นน้องเออเห็นน้องชายอ่ะมันจะมีแบบพ่อเราชอบแกล้งอ่ะเออแล้วก็เคยเห็นขี้แมงวันอยู่ที่อ่าก้นของน้องอ่ะเออตอนเด็กๆใช่ป่ะล่ะมันก็จะมีการเล่นแบบแกล้งๆกันซนๆกันเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราก็มีขี้แมงวันอยู่ที่ก้นเหมือนกันก้นนี่คือใกล้แบบ ใกล้ใกล้รูที่สองเลยอ่ะเออแบบใกล้มากอ่ะแบบแทบจะแบบมองเห็นเลยอ่ะลองเช็คตัวเองว่ามีไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นขี้แมงวันแบบเหมือนปานๆเลยอะแบบจุดดำๆแบบเป็นจุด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 อย่างเงี้ยเลยอะเออก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วก็ไม่มีคำทำนายไหนที่แบบบอกเลยนะว่าเฮ้ยมีไฝที่ก้นคือแถวบริเวณนั้นอะ มันคือยังไงแต่คำว่าก้นสำหรับการทำนายคือแบบบั้นท้ายแบบแบบก้นสองลูกอะเออก้นสองลูกอะเออก้นข้างนอกใต้ก้นนั้นเออบนก้นอะไรตรงก้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตรงก้นอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยมีแบบใครทำนายว่าเออในในใกล้ๆแบบบริเวณรูอะมันมันหมายความว่ายังไงอะเออใช่ไหมล่ะแล้วเขาบอกว่ามีไฝตรงแบบน้องสาวไม่ดีนะแบบเออมีสายตรงน้องชายมันไม่ดีนะต้องไปเอาออกนะมันจะมีความต้องการอันนั้นนี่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 เป็นไฝที่ไม่ดีเออก็เลยรู้สึกว่าจะไปเอาออกไงอ่ะโอ้โหเป็นสิบเอาออกงั้นก็คงจะแบบเออทรมานนะก็เลยว่าก็ปล่อยไปอย่างนั้นละกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นเออแต่คำทำนายเนี่ยถือว่าดีนะก็ไม่ถือว่าแย่จนเกินไปการมีไฝที่ที่ลับอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ดีดีดีแต่มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวของเราเองด้วย จากที่ไปหามานะเขาบอกว่าคนที่มีไฝอ่ะก็จะมีความแบบมีสติปัญญาดีไหวพริบดีเป็นความเป็นคนที่ต้องการทางเพศสูงมันก็จะอยู่แล้วอ่ะคนที่มีขี้แมงวันตรงไหนมันมักก็จะมีอะไรที่มันมากเกินไปเวอร์เกินไปเหมือนเราเป็นคนนึงก็เป็นมีมีขี้แมงวันอยู่ตรงนั้นเราเป็นคนพูดเยอะนะเราเรายอมรับว่าเราเป็นคนพูดเยอะมากเยอะจริงๆเป็นคน เยอะแล้วก็เจาะแจ๊ะรู้จักคำว่าเจาะแจ๊ะแบบว่าแม่เราจะบอกว่าหยุดพูดได้แล้วอะไรไม่ต้องถามอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแล้วเราเป็นคนที่ถามแบบปักแปลกๆอ่ะถามแบบอะไรที่มันงงๆถามคำถามถามถามคำถามแต่ไม่ได้คำตอบอะไรเงี้ยก็บ่อยมากอันนี้จริงๆบ่อยจริงๆเออ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเออ แล้วการที่มีเคียงวันตรงที่แบบที่ลับนะก็ข้อดีของมันก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเราเข้าใจนะเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามจริงๆเออแบบใครคุยด้วยก็ไม่ก็จะชอบติดอ่ะเออไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วแบบบางทีอ่ะเรามีแฟนเก่าไงแฟนเก่าบางคนก็ยังแบบ ก็ยังชอบเราอยู่ก็มีอ่ะเอออันนี้ก็ไม่เข้าใจเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังชอบเราอยู่ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมีเพราะว่าทุกวันนี้ใน Facebook ก็ยังมีแฟนเก่าหลายคนอยู่ที่อยู่ในนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครแบบไม่รู้ว่ามีใครแบบคิดดีกับเราหรือไม่ดีกับเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ปะล่ะแต่ว่าแฟนเก่าแล้วก็คือเป็นแฟนเก่าแล้วก็ไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้เพราะว่าเราก็เดินหน้าอยู่แล้ว <laughs> เดินไปข้างหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเราบอกตัวเองว่าเราจะไม่กลับไปคบกับแฟนเก่าอีกตลอดไป ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะเคยกลับไปคบแฟนเก่าคนคนหนึ่งอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมัน มันเหมือนได้แฟนเก่าแต่เป็นคนใหม่ไปแล้วอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเป็นสมัยแบบเรียนอะไรเงี้ยก็เลยเออก็ ก็เลยบอกตัวเองว่าคนเก่าก็คือคนเก่าไปแล้วไม่สามารถกลับมาคบกันอีกได้เลยเพราะว่า เราควรที่ไปคบคนใหม่ดีกว่าเปลี่ยนคนใหม่ไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยเลยบอกตัวเองว่าอย่างนั้นใครที่มีแฟนแล้วก็อยากจะกลับไปคบกับแฟนเก่าอย่าคิดนะว่าเขาจะเป็นเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้เขาจะเป็นแฟนเก่าที่เป็นคนใหม่ไปแล้วเราควรที่จะเดินหน้าต่อไป <laughs> เออ นี่ก็บอกว่าข้อดีเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบพูดกับใครแล้วคนก็หลงไหลอะไรเนี่ยดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีเขาบอกว่าคนที่มีไฝตรงที่ลับอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่ก็ต้องระวังว่าการที่มีชื่อเสียงมากๆก็อาจจะทำให้เสียชื่อเสียงได้อะไรเงี้ยมีคนอ่ะชอบพูดว่าแบบเฮ้ย มีคนอ่ะเออมาพูดกับเรานะว่าเออแบบถ้าเจอกันเนี่ย แบบเอ้ยเดี๋ยวต้องจะทำอะไรนั่นนี่ส่วนมากเราจะไม่เป็นคนลุกคนอื่นก่อนเลยแต่ส่วนมากผู้ชายมักจะมาเป็นคนลุกเรามากกว่าแบบประมาณว่าเฮ้ยพูดแบบอยากได้นั่นอยากได้นี่มันแบบจริงๆอ่ะการที่เราเป็นคนนี้เราก็พยายามจะเซฟตัวเองเหมือนกันหมายถึงว่า ถ้าเราไม่ได้รู้จักเขาเลย เราจะไปมีอะไรมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันต้อง ยึดหลักความเป็นจริงด้วยแบบถ้าจะมีมีไม่เลือกหน้ามันก็ยังไงยังไงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออปกติมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เลยว่าเออการที่เราแบบเป็นเด็กแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าไงเป็นวัยรุ่นอ่ะมันสอนให้เราแบบหลายๆอย่างอะไรมีคนแบบเข้าหาเราเยอะนั่นนี่ผู้ชายคิดยังไงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่านใจผู้ชายออกว่าผู้ชายอยากได้หรือไม่อยากได้แต่ร้อยทั้งร้อยอ่ะผู้ชายน่ะอยากได้อยู่แล้วเพราะผู้ชายน่ะมันได้ง่ายกว่าผู้หญิงแต่เธอไม่เคยคิดว่าผู้หญิงน่ะ อยากได้ผู้ชายแล้วก็ ไม่สนใจได้ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมีนะยังมีผู้หญิงประเภทนี้อยู่นะว่า ก็คุณก็ทำได้อ่ะผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันถูกปะอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วเราก็มีฝ่ายตัวนี้ใช่ป่ะ ฝ่ายมันก็แบบเป็นฝ่ายไหปลาร้าเขาบอกว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะแต่ว่าบางทีบางทีเวลาเราเสียใจเราก็จะรู้สึกดาวเหมือนกันเป็นคนที่อ่อนอ่อนไหวง่ายเราเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายจริงๆนะแบบว่าถ้าคนที่จะเหมือนจะมาเข้าหาเราอะถ้าพูดดีกับเราโดยไม่พูดเรื่องแบบเรื่องพวกนั้นเลยเราจะรู้สึกว่าเราจะไว้ใจและเชื่อใจมากกว่าแต่เมื่อไรถ้าคุณแบบวิ่งตรงมาหาปุ๊บแล้วพูดแบบตรงๆเรื่องพวกนั้นเลยผู้หญิงไม่มีใครยอมรับได้นะบอกเลยจะเราจะบอกไว้ทีว่าใครจะจีบอะไรยังไงนะอย่าเดินไปหาผู้หญิงตรงๆแล้วก็แบบพิมพ์แชทไปว่าเอออยากได้คุณอะอะไรเงี้ย ฮะ ผู้หญิงก็จะงงว่า คุณคือใครอะไรเงี้ยแต่คนอะคนที่จะสร้างความสัมพันธ์ไปแบบเป็นขั้นบันไดอะคุยทำความรู้จักผู้หญิงเชื่อใจแล้วสนิทใจแล้วเออค่อยไปถึงขั้นที่แบบโอ้จะแบบมี something อะไรกันมันก็คือเรื่องของคุณใช่ไหมแต่ไม่ใช่จะโดดจ้ำแล้วก็แบบจะเขาเรียกว่าตะกุยเขาเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ผู้หญิงอ่ะมันมีหลายแบบแล้วก็ผู้หญิงบางทีอ่ะมันแล้วแต่คนด้วยบางคนชอบให้ลุกเร็วบางคนให้ลุกแบบเป็น step ว่ารู้จักกันทำความรู้จักกันก่อนค่อยๆเป็น step step ไม่ใช่ว่าหูอยู่ดีโจมตีเขาเหมือนเสือที่กำลังกับใครเขาเรียกอะไรว่าจู่โจมเหยื่อแบบอย่างรวดเร็วมันเกินไปอ่ะบางทีอ่ะเห็นเราแบบเป็นคนอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนที่ดูคนเป็นนะแบบดูคนแบบว่า ไม่รู้ดิมันรู้สึกว่า คนแบบไหนที่เราควรเจอคนแบบไหนคนแบบไหนที่เราไม่ควรเจออะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างอะเราเป็นคนหนึ่งที่พิจารณาอะไรหลายๆอย่างนะไม่ใช่แบบโอ้เจอกันแล้วจะแบบโหจ้องตากันจะกินกันเลยมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เออ บางทีอ่ะคนเนี่ยคนอาจจะคิดว่าคนที่แต่งตัวเซ็กซี่หรือแต่งตัวที่แบบดูนั้นหน่อยมันก็จะแบบ เออคงจะง่ายนะแต่ที่จริงไม่ง่ายนะทุกคนเลยเธอลองสังเกตนะผู้หญิงที่แบบทำแนวพวกเนี้ยจะไม่มีใครง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ป้องกันตัวมากมากเลยเพราะว่าเป็นจุดสายตาคนคนจะคิดว่าเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้มันจะเกิดการข่มขืนนั้นเอาจริงๆออกไปข้างนอกเราก็แบบใส่เสื้อคลุมใส่อะไรคลุมไม่ได้เดินออกโด่งๆไปขนาดนี้แต่ขนาดแบบฝรั่งที่เขาใส่แบบบิกินี่ตามหาดนั้นนี่เขาก็ยังไม่เห็นโดนเลยใช่ไหมล่ะมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนว่าคนน่ะจะคิดยังไงคิดให้เป็นสิ่งสวยงามคิดให้เป็นแบบจินตนาการหรืออะไรเงี้ยมันก็ดีอืม ถึงไหนแล้ว ก็หมดแล้วอ่ะ นี่แหละ ก็มีไฝ มีไฝมากกว่าแบบเป็นสิบอันอะไรเงี้ย เออ สิบ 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 เป็นสิบเลยนะ เคยนับแบบเป็นสิบเลยอะ ข้างนอก ขอบขอบข้างใน ตรงกลาง นั่นนี่นี่ ตรงก้นก็มี เออ ตรงก้นนี่คือตรงรูที่สองอะนะ เออ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราก็มีขี้แมงวันเยอะเหมือนกันนะเฮ้ เออ คนน่ะชอบดูใช่ไหม ชอบดูใช่ไหม ตอนนี้ลงอ่างกันกินในอ่างแล้ว อ่างน้ำ คุยในอ่างน้ำอ่ะ เออ ก็แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มีไฝในที่ลับถือว่าดี ดีนะ แต่ก็ต้องทำตัวให้ดีด้วย <laughs> ทำตัวให้ดีด้วย ทำตัวให้แบบ ดูแบบ เป็นคนที่แบบมีค่าอะไร คนที่แบบแม่เราบอกว่าอะไร บางคนนะที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็ไม่ได้มาบอกว่ามีขี้แมงวันในที่ลับนะ เออ อันนี้ก็จริงนะ เหมือนที่แม่บอก แม่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอก มีตรงนั้นมันก็อยู่ที่คนมากกว่า ถามว่ามีความต้องการมากไหม มันก็มีความต้องการมากทุกคนแหละ แต่แค่อาจจะเป็นคนที่แบบมีความต้องการทางนี้เยอะ แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ แม่เราก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ แม่เราก็เป็นคนสวยนะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ แม่ก็สวยนะ แม่สวยกว่าเราขาวกว่าเราอีก ขาวกว่าเราดูแลตัวเอง ดีกว่าเรา แม่เราจนเกือบจะห้าสิบแล้วอะเออ แล้วนางก็แบบว่า เออ มันเป็นการบริหารเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกไม่เก๋นะ นั่นนี่นี่นี่ ก็เลยแบบ โอ้ นี่เหรอ แม่บอกว่าคือกรรมพันธุ์ ทำไมกรรมพันธุ์เรามันได้เยอะจังเลย <laughs> ก็นี่แหละ โอเค ยังไงก็ถ้าใครสนุกก็ฝากกดไลค์ ฝาก ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ใครคนใหม่ก็เข้ามากดด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย